สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะกรกฎาคมนี้ของชาวธาตุดินค่ะธาตุดินได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะได้แก่มังกรค่ะพฤษภแล้วก็กันนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็น มังกรพฤษภกันในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปค่ะสามารถเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้นะคะหรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะขอแค่คุณมีคนให้คิดถึงนะคะไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องอยู่ในสถานะอะไรคุณดูคลิปนี้ได้เลยนะคะโอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู รูปแบบนะคะรูปแบบความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินกันหน่อยนะคะขอไพ่หน่อยค่ะ มีไพ่คี กับไพ่ซันเนาะ คีกับซันนะคะ ขอไพ่หน่อยค่ะ รูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นยังไงคะธาตุดิน Sweetheart Reverse ไม่ใช่ที่รัก Old Woman จะเรียกว่ามีคนอายุมากกว่าก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่มากด้วยประสบการณ์ก็ได้ Four Reverse Doctor Reverse นะคะโอเค จากไพ่ขึ้นมา บ่งบอกว่าคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ชาวธาตุดินคุณเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาแล้วคุณอาจจะเคยรักใครสักคนหนึ่งหรือรักใครหลายคนก็ได้ค่ะแต่ความรักเหล่านั้นได้สอนให้คุณรู้ค่ะ ว่าในความสัมพันธ์นี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสิ่งที่จะดูแลเชื่อมโยงจิตใจ รักษาฮีลลิ่งตัวเราได้ไม่ใช่ใครค่ะคือตัวคุณเอง ความสัมพันธ์ที่มีประเด็นมีปัญหาแต่ก่อนมันอาจจะเคยมีความใฝ่ฝันมีความรู้สึกมีความนึกคิดถึงภาวะของการเป็นคนที่ใช่ เขาคนที่รักสำหรับคุณแต่คุณมีความรู้สึกว่า บางท่านรู้สึกสุดท้ายเราเต็มที่แล้วแต่เราเข้ากันไม่ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าเราไม่เคยมีตัวตนในพื้นที่เหล่านั้นของเขาเลย คุณเข้าไม่ถึงคุณรู้สึกถึงสภาวะการมีกำแพงในความสัมพันธ์ตลอดนะคะการรู้จักกันมานานไม่ได้หมายความว่าคุณจะสนิทกับเขาอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะแล้วก็เป็นไพ่ของคนที่มากด้วยประสบการณ์มากด้วยประสบการณ์ บางท่านตั้งใจเลยว่า คงเลือกที่จะใช้ชีวิตเป็นโสดไปคนเดียวอะไรเงี้ยแต่บางท่านก็มีความรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่คนที่ใช่ถ้าไม่ใช่คนที่ถูกใจ ไม่ใช่คนที่อยากจะใช้ชีวิตด้วยจริงๆก็คงไม่เลือกใคร ก็คือสโคปเป้าหมายขึ้นมาอีก ไม่ใช่แบบอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณได้อะไรกลับมาจากความสัมพันธ์นี้เยอะเหมือนกัน ทำให้ตัวคุณเองเป็นคนที่เติบโตขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวคุณเองเป็นคนที่ ชัดเจนมากขึ้น ชัดเจนกับสิ่งที่ตัวเองคิดที่จะเลือก ชัดเจนกับความสุขความทุกข์ของตัวเองมากขึ้น ความสัมพันธ์นี้เข้ามาสอนอะไรคุณหลายอย่างนะคิดว่า ไปดูกัน ขอไพ่ให้ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหน่อยค่ะ ชาวธาตุดิน เด็กถือถ้วยนะคะ หนึ่งไม้ หนึ่งเหรียญ สามดาบ โอเค แล้วก็ไพ่ ไนท์ถือเหรียญ แล้วก็ไพ่ The Lovers ขยับอีกสักหน่อย ขอไพ่ให้เขานะคะ พี่ลองขยับ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ชาวธาตุดิน คนคนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ขอไพ่หน่อย ควีนถือเหรียญ 10ถ้วยค่ะ 8ถ้วยค่ะ เด็กเหรียญนะคะ ควีนไม้ค่ะ 6เหรียญ โอเค ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเนาะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูกัน ในส่วนของตัวคุณคนนี้ ในเวลานี้เนี่ยถ้าคุณเองเคยมีประสบการณ์ มีความบาดหมางใจใดๆในความสัมพันธ์นี้กับเขาคนนี้นะคะ สิ่งที่เห็นพี่มองว่าคุณยังจำความเจ็บปวดนั้นได้ แต่ว่าคุณให้อภัยเขาแล้วนะ คุณเริ่มมีความรู้สึกว่าถ้าจะคุยก็คุยได้ แต่ว่าคุณเริ่มที่จะมองไปที่คนที่ เหมือนคุณได้มีโอกาสรู้ว่าในความรักความสัมพันธ์คำว่าเนื้อคู่มันไม่ได้มีคนเดียวอะจริงๆแล้ว เราสามารถเลือกที่จะมีความรักที่ดีได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องผูกขาดอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งที่คนนั้นอาจจะเป็นคนที่ ทำให้เราเสียใจทำให้เราอกหักทำให้เราผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเรียนรู้คุณเปิดใจคุณเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเองในเวลานี้จิตของคุณค่อนข้างโฟกัสไปที่เรื่องงานใหม่เงินใหม่โชคลาภอะไรอย่างงี้มากกว่านะจากที่เห็นส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้าใน 100% เอาไปประมาณแบบ 20% ก็พออะไรเงี้ยใน part อื่นๆ เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์น่ะใช่เรื่องของจิตใจมันเป็นเรื่องที่สำคัญแต่เรื่องราวของความพร้อม เมื่อโอกาสในความรักมันมาถึงถ้า part อื่นๆในชีวิตคุณไม่ดี คุณก็ไม่สามารถรักษาความรักความสัมพันธ์นี้ไว้ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วชาวธาตุดินคนที่ได้หน้าไพ่เนี้ยเป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องของความรัก เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิต อย่างสุดใจและคุณก็เชื่อด้วยว่าโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆอย่างตัวพี่เมย์เองอะพี่เป็นคนดูโหราศาสตร์อะพี่ก็ยังรู้ว่ามันไม่ใช่จังหวะที่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้มีความรักเข้ามาบ่อยๆ หรือแม้ขนาดคนที่มีความสัมพันธ์เข้ามาได้บ่อยๆโอกาสที่จะได้เจอคู่จริงๆอะ เขาก็มีจังหวะเหมือนกัน ที่มันจะไม่ใช่แบบทีๆๆเป็นปีต่อปีปีต่อปีมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นชาวธาตุดินเนี่ยจากที่ได้เห็นตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างรู้ว่า คุณจะทำให้ตัวเองอะอยู่ในโหมดของการที่ถ้ามันจะมีโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาอีกครั้งคุณจะไม่ปล่อยให้อุปสรรคด้านอื่นๆในชีวิตของคุณน่ะมันมาทำให้รักครั้งนี้มันไม่ success อะพี่มีความรู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นกับคนคนนี้ คุณให้น้ำหนักความรักความสัมพันธ์กับเขาไปแค่ประมาณแบบ 20-25% ไม่เกินส่วนที่เหลือคุณก็ไปโฟกัสในเรื่องอย่างอื่นคุณเชื่อในรักแท้คุณเชื่อในพรหมลิขิตคุณเชื่อในความรักแต่คุณก็เชื่อในสิ่งที่เหลือจากนั้นด้วยว่าชีวิตของเรามันมี part อื่นๆในชีวิตเราจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ด้วยเรื่องอื่นๆไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวความรักไม่ใช่ตัวที่ทำให้เรามีชีวิตต่อได้ เพียงอย่างเดียวขนาดนั้นเราจะมีชีวิตได้ด้วยตัวเราเองมากกว่า การเอาชีวิตของเราไปผูกไว้กับอีกคน โซนประมาณนี้ เพราะฉะนั้นกับคนนี้คุณก็รู้สึกดีแต่คุณโฟกัสที่ตัวเองมากกว่าจากที่เห็นว่าคุณเชื่อ ว่ารักแท้มันมีแต่ว่ามันจะมีแล้วมันจะอยู่ได้แล้วมันจะรักษาได้ในวันที่คุณพร้อมมากกว่านี้ ในส่วนตัวของเขาอะค่ะ มันเห็นถึงการห่างหายในความสัมพันธ์จริงๆด้วยนะคะ จากไพ่8ถ้วยอ่ะ เขาเริ่มรู้สึกได้ว่าคุณเป็นคนนิ่งมากขึ้น ความอบอุ่นอ่อนโยนที่คุณเคยมีนะ แต่คุณเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปทุ่มเทให้กับเรื่องการงานการเงินเรื่องของสุขภาพ เรื่องของคนใกล้ตัว เรื่องของใครก็ตามที่สร้างความแฮปปี้ให้กับคุณ คุณเคยมอบความอบอุ่นใจ คุณเคยดูแลอะไรหลายๆอย่างให้กับเขาค่ะ เขาสัมผัสได้ว่าถ้าเขาเนี่ย มีคุณเป็นคนในครอบครัวเนี่ยเขาน่าจะแฮปปี้มากทีเดียว แต่ในเวลานี้เนี่ยพอขึ้นไพ่8ถ้วยนั่นแปลว่ามันน่าจะมีเหตุที่ทำให้คุณเลือกที่จะถอยหรือเลือกที่จะห่างออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้ว ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตรงนั้น แล้วก็เลือกที่จะเอาความทุ่มเท เลือกที่จะเอาความรู้สึกทั้งหมดที่คุณเคยมีให้กับคนคนนี้ ไปโฟกัสในเรื่องราวของการงานการเงิน หรือแม้แต่ถ้านี่คือการที่มีการเจอใครใหม่ๆสมมุติว่านี่คือการที่มีเคสคนใหม่ๆเข้ามา มันอ่านอย่างนั้นได้ด้วยทั้งเก่าและใหม่นะคะสำหรับหน้าไพ่นี้ คุณยังคงรู้สึกเจ็บกับความสัมพันธ์ครั้งเก่า การเริ่มต้นครั้งใหม่ของคุณ คุณจึงให้ใจในระดับที่เรียกว่าน้อยๆนะคะ และถ้าคนคนนี้จะเป็นคนที่ใช่จริงๆ เดี๋ยวความสัมพันธ์ก็ค่อยๆพัฒนา คุณจะให้เวลากับความสัมพันธ์ในหลักปีเลยทีเดียว คุณไม่รีบ ในส่วนของตัวเขา ตัวเขาเองแอบมีความรู้สึกว่าในเมื่อตัวคุณเองให้ความรู้สึกกับเขาค่อนข้างน้อย ในเวลานี้เขารู้สึกกับคุณมากๆเลย แต่วันหนึ่งถ้าเขายังไม่เห็นปริมาณในความสัมพันธ์ว่าเขาพยายาม 80 แล้วคุณจะพยายาม 80 เท่าเขา แล้วถ้าคุณให้เขาแค่ 20 อะไรเงี้ย ความสัมพันธ์นี้มันจะไปรอดได้ยังไง เขารู้สึกงั้น เขากลัวสภาวะวันหนึ่งว่าสิ่งที่เขารักคุณสิเขามอบให้คุณ แล้วถ้าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้เขาเป็นคนที่ไม่ได้รับการถูกเลือกละ แล้วความสัมพันธ์นี้มันจะถูกวางไว้ที่หลังนอกจากเรื่องธุระส่วนตัวเรื่องธุรกิจหรือความสนใจอื่นๆของคุณละ เขาจะทำยังไง มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ เพราะการที่คนคนนี้เข้ามาหาคุณเนี่ย เขาตั้งใจเข้ามาหาคุณแล้วก็ เขาชอบคุณแล้วก็รู้สึกดีกับคุณจริงๆแล้วด้วยนะคะ สำหรับถ้าเป็นเคสคนใหม่นะ ไปดูกัน ขอไพ่หน่อยนะคะ คนคนนี้เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนคะ คิงถือดาบ แล้วก็ไพ่10ถ้วย ความจริงจังค่ะ เขาเล็งเป้ามาที่คุณอยู่แล้วนะคะ เขาคิดที่จะสร้างครอบครัวกับคุณอยู่แล้ว เขาจับตามองคุณอยู่แล้วนะคะ และโดยเฉพาะถ้าตัวคุณเองเป็นคนที่ถ้าสมมติได้เหมือนแบบมีจังหวะที่ได้พูดคุยสื่อสารกับเขา แล้วมันมีช่วงระยะเวลาที่แบบ คุณ priority เขาไว้ทีหลัง แล้วคุณเลือกที่จะแบบ วันนี้ไม่สะดวกนะ เพราะว่าจะต้องพา วันนี้มีนัดกับครอบครัว หรือพาคุณพ่อคุณแม่ไปหาหมอหรืออะไร คือบอกเขาไปตรงๆอะแหละ เขารู้ ซึ่งอันนี้มันเป็นเสน่ห์ของคุณ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นเขาก็คงเลือกคนที่รักครอบครัวเหมือนกัน แล้วเขารู้ว่าถ้าเขาสามารถผันตัวเองไปเป็นคนในครอบครัวกับคุณได้ เขาก็จะได้รับ priority ที่ดีๆแบบนี้จากคุณนะ คนคนนี้ถ้าเขาทำผิดต่อคุณนี่เขาอยากขอโทษคุณไหมคะ คิงถือไม้ แล้วก็ไพ่3ถ้วย เขาจะ take action เลยแหละ วิธีการง้อของเขาส่วนใหญ่มันก็จะมาเนียนๆในแนวพาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พาไปกินข้าว พาไปหาสถานที่ที่มันสังสรรค์ที่มันดูแฮปปี้ตามบรรยากาศ แต่เขาจะ take action แน่นอนนะคะ เพื่อให้สถานการณ์กลับมารื่นรมรื่นเริงให้ไวมากที่สุดนะคะ แล้วก็ในบางเคสเนี่ย ถ้าตัวเขาง้อเองไม่ได้เนี่ย เขาก็จะตะล่อมให้เพื่อนเขาหรือเพื่อนคุณที่รู้จักกันทั้งเขาและคุณเนี่ย เข้ามาช่วยด้วยนะ ทำให้สถานการณ์มันง่ายขึ้นนั่นเองนะ คนคนนี้เขาพูดถึงคุณให้กับคนอื่นฟังบ้างไหม ถ้าพูดพูดว่าไง มีควีนถือถ้วย มีควีนถือดาบ ถามว่าพูดไหม มองว่าพูดนะ แอบเอาไปปรึกษาพี่สาว ปรึกษาเจเจทั้งหลายแหละ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าแบบบางทีก็ดุ บางทีก็น่ารักอะไรเงี้ย แต่ว่าเขารู้สึกเขาถูกจริตกับคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโหมดไหน เวอร์ชั่นคุณน่ารักก็น่ารักมากเลย ใจดีอบอ้อมอารี มีมุมตะมุตะมิอะไรเงี้ย แต่เวอร์ชั่นที่คุณดุคุณก็คือดุมากๆเลย ดุจนเขาเกรงใจ ดุจนเขากลัว ดุจนมันเป็นพลังงานที่มันคนละขั้ว แล้วรู้สึกอยู่ด้วยกันได้ยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้เขาต้องการอะไรจากคุณนะ เด็กถือถ้วยค่ะ ควีนถือไม้ รักเขาบ้าง รักเขาบ้าง สนใจเขาบ้าง อ้อนเขาบ้าง <laughs> อยากให้มีมุมงอแง งองแงง มุงมิง ตะมุตะมิ ดูแล อะไรเงี้ยค่ะ มุมของความน่ารัก อยากให้คุณแสดงออกให้เขาเห็นบ้าง สนใจเขาบ้างให้ได้มากเท่าที่คุณสนใจและโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานนะ เอาชีวิตของเขาไปเป็นงานของคุณบ้าง อะไรเงี้ย สิ่งที่คุณต้องระวังในความสัมพันธ์นี้คืออะไร The Moon แล้วไพ่หนึ่งไม้ มองว่าความเข้าใจผิด ในประเด็นต่างๆ คิดว่าอย่างนี้นะ เรื่องราวของการที่เหมือนแบบถ้าเรายังไม่เข้าใจอะไรแล้วเราชอบคิดไปเองเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ โดยที่ไม่ได้ถามไถ่อะไรเงี้ย คดีใหม่ๆ ประเด็นใหม่ๆงอกขึ้นมาเรื่อยๆ หรือแม้แต่การ สนใจเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ในความสัมพันธ์บางทีมันเป็นในลักษณะเหมือนคนใดคนหนึ่งเนี่ยในตรงเนี้ยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีเสน่ห์เนาะแล้วก็มีคนเข้าหาเรื่อยๆจริงๆมันแค่เรื่องงานพอนี้เสร็จมันก็มีความสงสัยค่ะว่ามาแค่งานจริงๆหรือเปล่าอย่าไปคิดมากนะคะถ้าเป็นไปได้อยากให้ถามจะดีกว่านะคะจริงๆมันเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณค่ะธาตุดิน มีไพ่1ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่5เหรียญนะฮะ จากหน้าไพ่นะมองว่าจะตัวติดเลยแหละนะไปไหนก็ขอไปด้วยนะคะไปไหนก็ขอไปด้วยขอทำความรู้จักถ้ามีเรื่องราวผิดพลาดไปก็อยากขอโทษแต่แพลนเขาคือการทำตัวติดคุณในอนาคตอะ ทำตัวติดคุณในอนาคตอะค่ะถ้าตัวคุณเองมี สมมุติที่ต่างมีคนไม่สบายอยู่ในเวลานี้แล้วเขาได้รับรู้ข่าวความไม่สบายของคุณอะเกี่ยวกับสุขภาพอะนะเขาจะใช้เรื่องนี้แหละมาเป็นข้ออ้างในการที่จะเข้ามาพูดคุยมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกับตัวคุณนะคะ คุณก็ตอบปฏิเสธอะไรไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมถึงแม้คุณไม่อยากจะเมาท์มอยไม่อยากจะคุยแต่คุณก็ต้องคุยอะค่ะเพราะว่าเขามาถามดีๆอะเนาะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้คะธาตุดิน คิงเหรียญ แล้วก็ไพ่1เหรียญนะคะจากหน้าไพ่ สามารถมองถึงคนที่แบบค่อนข้างมีฐานะก็ได้หรือคนที่โฟกัสสนใจแต่ในเรื่องการงานการเงินก็ได้อีกนัยยะหนึ่งมันสามารถหมายถึงคนที่เห็นแล้วมีความรู้สึกควรค่าแก่การลงหลักปักฐานแล้วอะ มีความรู้สึกว่าถ้าจะคอมมิตเมนต์กับคุณถ้าจะเลือกคุณถ้าจะ อยู่ในความสัมพันธ์แบบไม่ขยับไปไหนแล้วมันควรที่จะต้องเป็นคุณแล้วอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นการลงทุนระยะยาวนะสำหรับไพ่เหรียญเนี่ยมองเลยว่าระดับปีแน่นอน นะคุณน่าจะอยู่ในแผนความสัมพันธ์เขาแล้วแหละไหนไปแอบดูกันค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรธาตุดินคุณและเขา The World นะ เด็กถือดาบ6ถ้วยแล้วก็ไพ่2ถ้วย จากในหน้าไพ่อะค่ะความสัมพันธ์นี้ใช้เวลานิดนึงนะคะในเคสของคนเก่าเนี่ยอาจจะมีช่วงจังหวะที่ทิ้งระยะห่างสักครู่ค่ะแต่ยังไงก็จะได้มีโอกาสในการกลับมาพูดมาคุยมาสื่อสารกันอยู่ดีความรักเข้าที่เข้าทางในโหมดของคนที่เป็นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะอยากให้ลองเปิดใจค่ะถึง มีอายุที่ค่อนข้างห่างกันพอสมควรแต่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเข้ากันได้ดี สุดท้ายเหมือนคนที่ได้ลงเอยไพ่ขี่กับไพ่ซันขึ้นมันเป็นไพ่ของคนที่ใช่อยู่แล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นธาตุดินไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียส ถึงแม้ตอนนี้เหมือนแบบดาวหลายๆดวงอาจจะเดินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จะมีดาวบางดวงของธาตุดินที่เดินดีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็จะได้มีโอกาสที่จะได้พบความรักที่ดี เหมือนอย่างที่คุณตั้งใจไว้ว่าช่วงเวลานี้คุณเลือกที่จะโฟกัสกับอะไรก่อนอะไรเงี้ย ความสัมพันธ์นี้เขาจะให้เวลากับคุณนะ แล้วมันก็จะได้เป็นอะไรที่รักเราเสมอกันสักทีนะคะ มาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะธาตุดิน ใจร้ายจัง <laughs> เฮงเฮงรวยรวยๆ ดีเนาะ มีให้คำอวยพรด้วย อันนี้ชอบ เฮงเฮงรวยรวย ตัวจริง อดทน ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ไพ่ตอบแชทหน่อย เนี่ย จากไพ่ที่ขึ้นมา คุณสังเกตเลยได้ว่าพี่ไม่ได้อ่านไพ่เกินจริงเลย ในความสัมพันธ์นี้ ถ้าใครอยู่ในธาตุดิน ถ้าคุณกำลังเผชิญหรือเจอสถานะนี้อยู่นะ คุณให้รู้ไว้เลยว่าคนคนนี้เขามีความตั้งใจ เขามีความกระตือรือร้น เขามีความที่อยากจะคุย อยากจะพูดสื่อสารกับเรา ต่อให้เขาจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็เถอะ ในเวลาที่คุณผ่านช่วงที่มันไม่โอเคมา ความอดทนของคุณนะคะ ประสบการณ์ของคุณนะคะ มันทำให้ไฟนอลคุณก็จะได้พบคนที่จริงใจกับคุณเหมือนที่คุณเคยจริงใจกับใครหลายๆคนมาแล้ว ใช่คนนี้เขาตั้งใจที่จะให้คุณเป็นตัวจริงในความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าในเวลานี้ตัวเขาจะแอบมีความรู้สึกว่าคุณโหดกับเขาจัง ใจร้ายกับเขาจัง คุณไม่แคร์เขาเลยหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่ว่า มันจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะได้รู้ค่ะว่า เขาจะอดทนมากพอจนคุณจะรู้ได้เลยว่าความสัมพันธ์เนี้ย คุณควรให้โอกาส โอกาสของคุณมาถึงแล้ว โอกาสของคุณมาถึงแล้ว แล้วหน้าที่ของคุณคือให้โอกาสเหมือนที่คุณเคยอยากจะขอโอกาส ในเรื่องความรักกับใครสักคนหนึ่ง ถ้าคิดจะให้ลองให้คนนี้ดูนะคะ ประมาณนี้นะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ จบไปแล้วสำหรับคลิปนะคะ ดวงความรักครึ่งเดือนหลังของชาวธาตุดินในกรกฎาคมนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ แล้วมันตรงกับเรื่องราวของคุณก็ขอให้เป็นคลิปของคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมคลิปกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ